สบายดีพี่น้องเมื่อสุกุสุกคนเรามาพบกับสามาเแนีอีกแล้ววันนี้ผามกา็จะพาทุกคนมาเบิ่งตลาดเลาานั่นเองตลาดเลาาก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เพื่อนหาก,ก็มีการก่อ,รอสร้างขึ้นมาแล้วก็หากะเปิดให้บริการโบดวนมานี่เนาะทุกคนเนาะก,ก็จะเป็นเปิดให้บริการวันที่เสาเอ็ดเดือนจีบสองปีปสองพันสเอ็ดโบดวนมานี่นั่นเองก็คือเป็นตลาดหนึ่งที่อยู่ในขอบเขตบริเวณแถวเส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะแล้วก็อ่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ เป็นตลาดสุดเนาะคือว่าขายเครื่องพักอย่างต่างๆเนาะที่เป็นของยู่ของกินเนาะทุกคนเนาะหรือว่ายูบอนี้ก็คือว่าเป็นบอนหนึ่งที่หให้ประชาชนมีความสะดวกสบายในการใส่ใจอย่างต่างๆเนาะคือว่ามาซื้อของยุ่ของกินยุคนี้ก็คือว่าให้มีความสะดวกหลายขึ้นเองเนาะก็คือมีการขยายตลาดเนาะทุกคนก็คือตลาดลาวแห่งนี้เนาะทุกคนเนาะในเมื่อก่อนก็นกนจะเป็นที่เราเห็นไกยไฟยแดงคือ คิวรถใายใต้หรือว่าไฟแดงคิวรถใส่ใต้มาเนาะก็จะเป็่นเป็นบ่อนขายชูรูมรถนั่นเองเนาะสมมุัรถโครล้าวแต่ในปัจจุบันกลายเป็นตลาดหลาวแบบหน้าตาที่ระมณได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งมานี่แล้วเนาะทุกคนเนาะก็จะมีพักซดแล้วก็มีมักรอกมักขืออย,อย่างต่างๆเนาะแล้วก็บพโมนก,ก็จะพาทุกคนไปเลาะเลาะเบิ่งตามเส้นทางนี้หรือว,ว่าบ่อนที่เพิ่นขายว่ามีอย่างแดเนาะว่าจะมีหน้าตาเป็นเท่าไหร่นะก็คือว่า บอมารกจขี่รถมากายไหลเทื่ยแล้วจะนำโบทันได้แวดแต็มืัอนี้กรมาแว่ให้ทุกคนได้เบิ้งได้เห็นไปพร้อมกันนาอวบ้ามีการอัปเดตอย่างไดแล้วทุกคนเนาะถือว่าเพื่อนเปิดมาบูดนนี้เองด้ตัวนี้เนาะว่ามีพักอย่างกับเต็มธิตเลยทุกคนเนาะรือว่าตลาดแห่งนี้แม่นอ่านตามข้อมูลที่บ่มารถ่ายมาทางด้านนอกนั้นเนะาะเพื่อนว่าเปิดตลอด2 4ชั่วโมงเนาะแต่ว่าจะเริ่มเปิดตอนนั้น สามโมงนั่นเองเนาะ3ามโมงเส้าออเนาะทุกคนเนาะตอน3มโมงตรงกลางคืนนั่นนะเนาะเออ่อแต่ท่านจะเปิดตลอดส,สี่ส่บสองโมงเลยนะเออก็คือแบบเป็นตลาดหนึ่งที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเด้เนาะถือว่าอยู่ใจกลางเมืองอย่างกันแม่เนาะตัวนี้เนาะหรือว่าเป็นอีกทางเลือกให้แกเส้นทาง450ปีเนาะเออบ้านสะพังมึกนะเนาะตลาดแห่งนี้บ้านสะพังมึกเมืองสถานีนครหลวงวิจันทร์นะทุกคนเด้่ยอ่อ แต่กันมาที่นี้ก็จะเป็นอ่าพวกมีมีอันนี้ทุกคนมักอึกแล้วก็มากมันเนาะอยากมันอย่างต่างๆเนาะแล้วก็ทางเบื้องสุดสดพุ่นก็จะเป็นอ่าทางเป็นขายซีเนาะเดี๋ยวประมาณก็จะถ่ายแบบเรื่อยะในภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้เบิ้งน้ำกันอ่าว่ามีอย่างแดเนาะแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ว่าเออตลาดลาวแห่งนี้เป็นแนวใดเนาะแล้วควรชิปปรับปรุงแนวใดก็สามารถ ให้คัาคิดคําเห็นมาได้นะหัเนานะแล้วก็มีทีมงานเพื่อนได้เนาะทีมงานเพื่อนกับช่วงนี้กับว่ามีของแจกของแถมเนาะที่อยู่ทางด้านหลังโมอมาดเดี๋ยววันหนึ่งโมมาดจะาทุกคนไปเบื่องเนานะ่าเพื่อนแจกเบืองแถมอี่อยังเนานะก็ะคือว่าได้ได้ยินเสียงว่าวแววแววแววมาทางนั้นเนาะเดี๋ยวขเขาก็จะไปเบิ้งแล้วก็สิไปซื้อพักอีหย่างต่าง,งๆเพื่อไปไว้เป็นอาหารในการกินแตงกินแตงเศร้าแตงแรงเนี่ยเนานะให้ทุกคนได้ ได้เบิ้งแล้วก็ได้เห็นไปพร้อมกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตลาดลาวเนะาะคือเป็นตลาดไม่ไหม้สดๆน้นฮอนเลยในะขณะนี้บ่ามาดเก่าเคยเข้ามาจ้าเขื่อนเนาะจะเข้ามาในข้างนี้ก็จะเป็นข้างทําอิซนั่นเองนะอา่าแต่จะประมาณนี้แหลทุกคนเนะเาะอ่ก็ถือว่าหญ่พอสมควรซ้ําๆแบบแถวตลาดอยนะ่างไยแถวตลาดอ่าภายในตัวเมืองก็จะเป็นอ่า ตลาดกวัวดินเนะาะกัวดินยำซาวอย่างนะแล้วกะ็แถวนี้ก็จะเป็นแบบแคล้ายๆกับซําเกือบซัมอันตลาดออกซี่หรือว่าตลาดมึงทะหลวงเลยตัวนี้เนาะแต่ตัวนี้น่าจะใกล้ตัวเมืองหลายกัวเนาะตนี้อ่าแล้วกะ็เพื่อนก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อนเปิดตลอด24ชั่วโมงเนาะเป็นตลาดที่เปิดไม่แล้วกะ็เปิดให้บริการย่างเต็มที่เลยนะทุกคนแบบสะดวกสบายเลยนะ และจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เพื่อนขายซีนนะทุกคนเนาะเป็นซีนหมูหรือว่าซีนเนื้องวงอ้อยอย่างะนะั้นเนาะอ่ทางนี้ก็จะขายเป็นแบบนี้เลยเนาะในในช่วงที่ระม่ณนมาถ่ายนี่ก็จะเปลี่ยนคช่วงระยะที่ตอนแรงเนาะทุกคนนะเนาะเป็นตอนแรงด้อเป็นตอนแรงที่อ่าตอนนี้ก็จะประมาณหกโมงแล้วทุกคนเนาะะถือว่ายากค่ำได้หน่อยหนึ่งอะไรทางนี้เป็นก็บไตไฟแล้วถือว่า ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ้งแล้วก็มาอัปเดตใหนวันนี้ว่าเป็นแนวไดนั่นเองนะทุกคนเนาะทางนี้จะเป็นป่านะทุกคนเนาะจะไว่าป่าอย่างกับมันช่วงประเภทอาหารแบบนี้กับโบโซมีหลายนะทุกคนหลักๆก็จะเป็นมีปลานิลเนาะรล้ว่าป่าสปลากระสังนั่นเองทางนี้เนาะทางนี้จะเป็นปลาปลานะทุกคนมีป่าแล้วก็บทธันมีเครื่องอย่างหลายนะโบปานใดเนาะ หรือว่าพวกอันพวกซัดซัดบุกซัดน้ำเนาะก็ะยังบบทันมีแบบแปลกๆอย่างหลายเนะาะใครยู่ภายในตัวเมืองเนี่ยถ้ายู่แถวเขตนอกก็จะมีซัดพวกซัดป่าอย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นปาลาละซัดซัดซื้อปลาเพื่อนก็จะแถมหอมเลยเนาะทุกคนตัวนี้เราจะมีสว์ลักไก,ก่อยู่ในนครหลวงจันทร์ก็จะประมาณนี้มันจะมีปลานิลเนะละาะแบบแล้วก็ปลบาแบบนี่ปลาอย่างนี้ปลาสซลายก็เราจะบอาผผิดเนาะ ว่าพิษยังกะขอโทษขอเขาไปไปเนาะเนาะแล้วกัทางนี้เราขนทางนี้มานี่อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นพวกกุ้งเออเป็นพวกกุ้งเนาะพวกกุ้งทะเลเออทะเลอาหารทะเลเน๊าะคนี้เนาะอถ้าผู้ใดมักกินอาหารทะเลก็สามารถมาซื้ออยู่นี่ได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเนาะบรมัดสีคือข้อยทายไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นปลาทู คุณนราทุกคนเนาะเอ่อเราจะบเบิ้งร,รอบๆอย่างนี้ไปก้อนเด้ทุกคนนะบางวันอาจจะบุมีมคำว่าคำว่าอีอย่างหลายนะหลักๆก็จะมาถ่ายภาพบรรยากาศในนี้ให้ทุกคนได้เบิ้งได้เห็นไปน้ำกันซืนน้อเนาะเออนี่นี่ก็จะเป็นข้อเท็บริเวณตลาดลาวนั่นเองเนาะเออ<ๆ>ส่วนตลาดแห่งนี้เราเพิ่นกามีการก่อสร้างกับบุได้ดุดเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบ หายไปแวบ,บเดียวนนเนาะการมีตลาดแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะทุกคนคือว่าบมาคิดเลยนะแวบบคือว่าเค,เคยไปแถวนี้อยู่แต่ยังเป็นอันบ่อนอันเดีวยวขายรถเนาะขายรถโคลาวอย่างนั้ยน,นะรถโคลาวอันมุนไดอย่างต่างๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นตลาดสดแล้วทุกคนอยู่ข้างๆบ้านนี้ก็จะเป็นบ่อนที่เพื่นแจกพักนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาจะพาทุกคนมาเบิ้งแบบ นี่เลยเนาะพักอย่างบนกระสวยงามไม่ดีเลยเราจะมีอันนี้เนาะมีพักสดๆเนาะทุกคนเนาะหลากหลายเลยเอาผู้ใดมีความต้องการนี่อย่างเนาะอยู่แถวบริเวณเส้นทาง450ปีเนาะบ้านสะพังมึกเมืองไซทานีนครหลวงวิยงจันทร์นั่นเองก็สามารถมาซื้ออาหารอยู่แถวกินแถวนี้ได้นะทุกคนเนาะก็ถือว่ายูใกล้กับคิวรถสายใต้เลยได้ทุกคนไกล ถ้าขี้มาจากอันไฟแดงตรงโดกมาเนาะแล้วก็มาซื้อๆแล้วก็กายไฟแดงใส่ไตมาน้อยนึงแล้วก็ถือว่าจะเห็นแบบอา่าแบบตัวนี้เลยแหละแบบอา่าตลาดลาวเลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตลาดลาวนั่นเองจะถือว่าเป็นตลาดขายส่งขายน้อยแล้วก็ตลาดสดขายพักเนะเาะอ่าขายพักขายเครื่องโภคนี่ก็จะประมาณนี้ได้ทุกคนจะมีคนมา ซื้ออย่างต่างๆเนาะแต่อาจจะบนหลวงลายท่อยามเส้าเนอะทุกคนเนาะยามเร้ามันจะมีหลายกว่านี้แต่เอาบด้อันมาไทายให้ทุกคนได้เบิงเด้แต่จะเป็นยามแรงแล้วเดี๋ยวนี้นะแล้วจะมีพักอย่างเนาะหลากหลายชนิดที่ให้ทุกคนได้เลือกวา่าซื้อแนวใดนันเองนะทุกคนมีพักอย่างมีนอกนอกก็มีเนาะเออ ่วหลายซึ่งเราเป็นราคานั้นเพื่อนก็นจะมีการติดป้ายนะทุกคนเนะาะเปนติดป้ายอยู่ตามบอลน,นั่นที่ตัวตัวที่เราจะซื้อนะเนาะเออม่าจะเป็นมันหรือย่างนะั้นเพื่อนก็นติดว่ากิโลแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะเขาก็สามารถหู้ได้เลยนะแไเบเข้าใจง่ายๆเลยแรบสามารถมีราคาปักสซหันได้เลยนะนอกจากอันซีนเนาะซีนเพื่อนจะไ่ได้มีการปักเัฮันแต่ถือว่าเป็นอ่าอี่ยังวะ คือว่าเพื่อนจะได้เป็นราคามาตรฐานเลยนะทุกคนยูแถวนี้เนาะน,นี่ก็จะเป็นเนาะ,ะสามสามโลสิบพันละละสามอย่างเนาะเป็นอย่างโบราณอันได้คัดเด็ดๆอันนี้เป็นเพชนะเนาะนี่จะเป็นมักเล่นมักเพชรมีนอพร้อมเราทุกคนนี่มีนอมีเฮ็ดมี ก็หลากหลายเนาะมีว่ามีครบวงจรนอกจากฮาซัตป้าซัตป้าอะไรกัซัตที่มันแปลกๆอย่างนั้นนะเครื่องเครื่องยูของดงอย่างต่างตางที่มันแปลกๆเนาะ,ะส่วนทั้งนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะทุกคนเนาะจะเป็นบ่อนที่เพื่อนขายเข้าเนาะมีเข้ากับเข้าหลากหลายเลยนะ้เนาะหอมมะลิก็ถือว่านี่ตามราคานี้เลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นราคาเป็นมืนเนาะทุกคนเข้าไกล้น้อยเนาะอันนี้จะเป็น เท่ากรรมัมเท่ากรรมัมน,นี่เป็นสนะิบแปดพันน่าจะเป็นโลอันนี้แสนหนึ่งนี่เป็นเป็นหมนนื่นตัวนี้เนาะอ่ามีมีแปดสิบพัน 80, นะแปดสิบพนะันน่าจะเป็นหมืน่นหมื่นหนึ่งกับตกตกตรงนี้มีเขาร่าหลายให้เขาเลือกเนาะแต่ละเข้ามันก็นจะแตกต่างกันไปเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเขาแบบเอ้าดีแด่มันก็เพิ่อนกับอัพราคาขึ้นมาเนาะว่า ตรงตกเป็นเท่านี้แต่ราคาเขาที่มันอยากตกเกตได้นน่นึงกับนกะอัพเป็นราคาลงหลายเนาะแต่เขาก็เลือกว่าเออเขาสิกินเขาแบบไดแล้วก็ตามงบประมาณที่เขาจะซื้อนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าทางนี้ก็เข้าง,งามไม่ดีเลยีอ,อะไรนทุกคนก็คือเบิ้งตามที่บอมาไทยนี่ถือว่า กว้างพอสมวควรนะทุกคนเนาะหือว่าเอากล้องสูมมานี้หือว่ากว้างสุดเลยนะทุกคนเนาะหือว่าบุมแมนของธรรมดาเนาะหรือว่าเป็นตลาดหนึ่งที่เปิเปดเสาสี่ส่วโมงด้ทุกคนเนอะแต่สามารถมาซื้อยามสะดวกยามใดก็สมารถมาซื้อได้เนาะอ่าแต่นี้ก็จะเป็นพวกขายพักอย่างต่างเนาะแล้วก็มีราคาตบแต่งีอย่างเนาะเดี๋ดยวเขาจะไปทางหน้าเนาะเขาจะไปเอาไปซื้อเครื่องแน่น้อยนึงแลวกสิไปเอาอัน ที่เครื่องที่เพิเอ่ออแจ้งเนาะว่าเป็นมีอย่างเนาะเอาสิได้อย่างเมื่อแล้วมันนี้เนาะเอ่อยู่ทางนี้เลยทุกคนนี่ภาพบรรยากาศตลาดลาวนั่นเองนี่เนาะทุกคนก็จะเป็นพักที่เพื่อนแจ้งเนาะตัวนี้เนาะเอาก็สามารถจับเอาได้เลยนี่เิ่นจับเอาให้เอาละโอเคทีนี้ก็ขอดใจเนาะโอเคได้พักสองอันนี้เนาะทุกคนเนาะ ถือว่าได้พักเหมืออยู่เมื่อกินแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมวาก็จะได้าำลาทุกคนไปก้อนแล้วเนาะฝากทุกคนถ้ามาคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมวาดให้คลิปต่อไปเดนะ้ออันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่เพื่อนอทีมงานตลาดลาวเนาะเพจตลาดลาวนั่นเองก็สามารถเข้าไปติดตามเพื่อนได้เนาะเพื่อนแต่มาแจกทุกมืออยู่ได้เนาะที่ผมวาดอันนี้ก็ถือว่าผมวาจก็เห็นเพื่อนแจ้งเนาะสำหรับคลิปนี้ผมวาก็จะได้ก้าวคำว่าสบายดี